เนาะวิธีการตอนไผ่ซางหม่นนะครับเนาะวิธีการตอนไผ่ซางหม่นก็บ่ยากแต่ว่ามันแห่งใช้เวลา 6-7 เดือนก็จะได้กิ่งตอนกิ่งชำกิ่งหนึ่งนะครับในการไปลงปลูกไปลงขายนะครับเนาะ นะครับเมื่อนะครับเรามีนอเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเนี่ยนอเกิดขึ้นนะครับ สูงประมาณ5 เมตร 6 เมตรก็ว่ากันไปนะครับเนาะจนเขาแตกกิ่งแตกแขนงนะครับเนาะแตกกิ่งแตกแขนงแบบนี้นะครับเนาะให้เขาแตกกิ่งแตกแขนงนะครับก่อนเด้อก่อนจะตัดก่อนจะชักยอดนะครับเนาะเขาก็ตัดให้มันเหลือประมาณ3 เมตรนะครับเนาะ2 เมตรก็แล้วแต่เขาเนาะแต่ว่าให้ไผ่มันสูงนะครับเนาะไผ่นะครับสูง5 เมตรตัดเหลือ2 เมตรนะครับ2 เมตร 50แบบนี้นะครับเนาะถ้าเขาตัดนะครับเนาะ บ่ดีนะครับเนาะหรือตัดบ่ถึงจังหวะนะครับเนาะก็คือไผ่4 เมตรตัดให้เหลือ3 เมตรจะเน่าแบบนี้เลยนะครับเนาะจะเน่าทั้งต้นเลยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะเมื่อเฮาชักยอดเมื่อเฮาตัดยอดแล้วมีแขนงนะครับเนาะมีแขนงออกมาแบบนี้ละนะครับหนึ่งแขนงนะครับเนาะเฮาก็มาคลิปใต้ขอตานะครับเนาะคลิปใต้ขอตาแรกเนาะนะครับเนาะเนี่ยคลิปใต้ขอตาแรกนี่เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อเนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยก็คือขอตาแรกนะครับเนาะเขาก็มาคลิปนะครับตัดนะครับใต้ขอตาแรกให้เขาแตกเป็นสองแขนงเพื่อที่จะให้รากเดินดีนะครับเนาะบ่ตัดได้บ่ได้นะครับเนาะแต่ว่ารากเดินบ่ค่อยดีเด้นะครับเนาะเฮาหุ่มกะรากก็จะเดินซ่านะครับเนาะเนี่ยนะครับตัดใต้ขอตานะครับเนาะถ้าเขาตัดช่วงเวลากำลังพอดีนะครับเขาเดินได้ประมาณ1-2 เดือนเนาะ ขอตาตัวนี้คอตัวนี้ก็จะยุบลงไปนะครับ ก็จะมีแขนงไม้เกิดนะครับเนาะมีแขนงไม้เกิดเขาก็หุ้มนะครับเนาะหุ้มแล้วนะครับผ่านไปประมาณนะครับ1-2 เดือนนะครับเนาะรากก็จะเดินรากจะเดินตอนไหนก็คือรากจะเดินต่อเมื่อนะครับเนาะเขาแตกแขนงกิ่งนั่นเขามีแขนงปุ๊บเนี่ยเขาแตกแขนงตัวนี้นะครับเนาะเนี่ยแตกแขนงไว้ยังสี่ปุ๊บรากออกเลยนะครับเนาะกิ่งไหนที่ยังไม่ทันได้แตกแขนงแสดงว่ารากบ่ทันออกนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะกิ่งเนี่ย เบิ่งเด้อนะครับเนาะความพร้อมบ่ทันมีบ่ทันได้แตกแขนงนะครับเนาะรากก็ยังบ่ทันเดิน แต่กิ่งไหนที่เริ่มแตกแขนงตานะครับเนาะมีขอตาเนี่ยนะครับเนาะมีตาจังซี่ปุ๊บนะครับขึ้นไปด้านบนเริ่มมีแขนงเริ่มมีขอตาปุ๊บนะครับเนาะ รากเดินแน่นอนนะครับเนาะไม่ยากนะครับเนาะหลังที่เขาชิบกับประมาณ1-2 เดือนก็จะตัดลงถุมกับ6 เดือน 7 เดือนเนาะก็จะได้ตุ่มหนึ่งตาหนึ่งเนาะเอาผู้ใดสนใจนะครับเนาะตุ่มละ35 บาทนะครับเนาะ4แถม1นะครับเนาะอยากได้ตุ่มละ30ตุ่มละ20นะครับก็มีขายอยู่ที่ปริมาณเอาหน่อยเอาหลายตุ่มละ20ตุ่มละ15 บาท มีขายนะครับเนาะอยู่ที่ปริมาณว่าเขาเอาหน่อยเอาหลายนะครับเนาะอยากได้ไผ่กิมซุงโอ้ประมาณนะครับเนาะอยากได้ไผ่ซางหม่นตุ่มละ20 บาท ตุ่มละ25 บาท ขายคือกันนะครับเนาะโปรโมชั่นก็คือ4แถม1นะครับเนาะค่าส่ง